สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เล่น Call of Duty Mobile นะครับ แล้วอยากจะลองใช้มีดนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะคลิปนี้จะเหมาะกับคนที่เพิ่งหัดเล่นมีดโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าทำไม่เป็นนะครับ เพราะว่าเทคนิคนะครับจะเป็นสำหรับมือใหม่เลยนะครับ เรียกได้ว่าหัดเริ่มกันพร้อมๆกันเลยนะครับผม ได้ MVP อีกแล้วครับ ผมใช้มีดแล้วทำได้เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมใช้ ไอ ดี ว่า แอล ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวเกม Call of Duty Mobile นะครับ จริงๆแล้วผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองนะครับ เพิ่งหัดเล่นมาวันนี้วันที่หกเองนะครับ ที่เข้าเกมแล้วก็รับไอเทมของมือใหม่นะครับ แล้วก็การใช้มีดก็เพิ่งจะหัดเล่นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเองนะครับ ลองเล่นอยู่ไม่กี่แมตช์แล้วก็มาอัดวิดีโอกันนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับว่าที่ผมได้ MVP รัวๆแบบนี้นะครับ ผมใช้เทคนิคอะไรนะครับแล้วเพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลย เพราะว่าต่างคนต่างเป็นมือใหม่ด้วยกันนะครับ ก็เหมือนเรามานั่งคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ อะไรที่มันเป็นเทคนิคที่ดีเพื่อนๆก็เก็บไว้ต่อยอดได้เลยนะครับ ส่วนอันไหนที่เพื่อนๆมีอะไรที่เจ๋งกว่า ก็แนะนำผมได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมเริ่มจากการบังคับตัวละครนะครับ พยายามบังคับให้คล่องนะครับ วิ่งให้เร็วที่สุด แล้วก็หมุนหน้าจอให้ว่องไวนะครับ ที่สำคัญคือพยายามวิ่งแล้วก็กดย่อตัวเพื่อให้มันสไลด์นะครับ ก็จะช่วยทำให้เราเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วเวลาเราถือมีดนะครับผม ส่วนวิธีใช้มีดนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ หลังจากที่เราฝึกการเดินการวิ่งการสไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็หมุนหน้าจอแล้วก็พยายามดูว่าศัตรูอยู่ตรงไหนแล้วเราก็กดปุ่มโจมตีนะครับ การใช้มีดจะมีข้อดีก็คือเราจะคล่องเราก็ว่องไวมากนะครับ แถมตัวมีดนี้นะครับก็เป็นอาวุธรองนะครับที่ไม่ต้องซื้อหรือว่าจ่ายเงินอะไรเลยนะครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมมาหกวัน ผมยังไม่ได้เสียเงินในเกมซื้อ แล้วก็ยังไม่ได้เติมเงินอะไรเลยนะครับสังเกตเวลาเราโดนยิงนะครับ ตัวเราเริ่มเป็นสีแดงพยายามวิ่งหนีนะครับ ออกจากวงล้อมเอาไว้นะครับ เพราะว่ามีดมันก็คงสู้ปืนไม่ได้นะครับ พยายามเคลื่อนไหวให้คล่องๆนะครับผม สิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คืออย่าตกเป็นเป้านิ่งนะครับ เนื่องจากตัวผมเองนะครับเพิ่งหัดเล่น Call of Duty Mobile นะครับ แล้วก็ไม่เคยเล่นเกมมือถือมาก่อนนะครับ แต่ว่าผมเคยรีวิวเกมในเกมแม็กนะครับ หนังสือเกมสมัยก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอจะเคยเล่นเกมคอนโซลอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอมาเล่นเกมมือถือนะครับ ผมก็ใช้หลักการคล้ายๆกับเกม Pac-Man นะครับหลักการของเกม Pac-Man ที่ผมใช้ก็คือพยายามเดินไปเรื่อยๆตามทางนะครับ ไปให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นพอมาเป็น Call of Duty Mobile ก็คือวิ่งไปเลยนะครับ หรือถ้าบางทีมันเป็นทางตรงมากๆนะครับ ผมก็พยายามวิ่งไปสไลด์ไป เพื่อไม่ให้เราตกเป็นเป้านิ่งในการโดนยิงนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือพอเราไปตามทางแล้วทางเราไม่ตันนะครับ คู่ต่อสู้ก็เริ่มยิงเรายากตราบใดที่เราไม่ตายนะครับ เราก็จะมีโอกาสในการโจมตีเขานะครับ เพราะฉะนั้นพยายามฝึกเอาไว้นะครับ เห็นไหมฮะผมสามารถไปได้เรื่อยๆเลย เพื่อนๆจะเห็นว่าการบังคับที่คล่องแคล่วจะทำให้เราไปได้เรื่อยๆ แล้วก็โจมตีได้เรื่อยๆด้วยนะครับผม ทีนี้นะครับเมื่อเราโจมตีไประยะหนึ่งนะครับเราจะมีอาวุธพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหาจุดที่พอเหมาะนะครับแล้วเราก็กดโจมตีนะครับสังเกตว่าตอนนี้เราจะโดนตัดหน้าจอทำให้บางทีเราอาจจะไม่สามารถควบคุมตัวละครได้เพราะฉะนั้นเวลาเรามีอาวุธนะครับเราก็หาที่กำบังนะครับที่ที่มันพอเหมาะแล้วเราก็กดใช้นะครับอาจจะใช้แล้วโดนบ้างไม่โดนบ้างไม่เป็นไรนะครับเราเป็นมือใหม่นะครับหลังจากนี้ก็ทำแบบเดิมเลยครับเราก็วิ่งต่อนะครับทีนี้การใช้อาวุธพวกนี้ก็ไม่ต่างกับการใช้ปืนเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ที่เขาตายไปก็จะมีแท็กเกิดขึ้นนะครับเพราะตรงนี้นะครับก็จะทำให้เราจะต้องวิ่งไปเก็บเพื่อทำคะแนนกันนะครับหลังจากนี้เราก็ใช้วิธีเดิมเลยครับถือมีดอย่างเดียวแล้วเราก็ลุยไปทั้งด่านเลยนะครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดนะครับผม วิ่งได้สไลด์ได้นะครับเห็นไหมฮะข้างหลังมีคนมายิง เราก็อย่าหยุดนะครับการที่เราไม่หยุดวิ่งเขาก็จะโจมตีเรายากมากนะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือถ้าเรามีอาวุธพิเศษเราก็จู่โจมเขาได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่เราใช้เป็นประจำเลยแล้วก็ผมที่เป็นมือใหม่นะครับก็ใช้แบบนี้เลยเพราะเพื่อนๆถ้าเกิดเพิ่งหัดเล่นนะครับทำตามผมได้เลยเพราะผมเพิ่งหัดเล่นเองนะครับผมวันนั้นผมไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับแต่ว่าพอดีใช้วิธีนี้เราก็ได้ MVP บ่อยๆนะครับลองดูนะครับผมนะ ทีนี้บางครั้งนะครับมือใหม่ก็จะเจอปัญหานะครับก็คือบางทีกดปุ่มพลาดนะครับอย่างตอนนี้กดผิดนะครับตายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับเวลาเรากดปุ่มเป็นเรื่องปกติของมือใหม่ผมเองก็เป็นมือใหม่นะครับ อ่างั้นคราวนี้นะครับเราจะเล่นจริงจังแล้วนะครับมือใหม่อย่างพวกเรานะครับมาทำ MVP กันเถอะนะครับคราวนี้เราจะเอาความรู้ทั้งหมดที่เรามีนะครับทักษะที่มีเชือดเลยนะครับผมแล้วเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับวิ่งไปอย่าหยุดนะครับผมทำตามที่ผมเคยอธิบายไว้ตอนต้นคลิปนะครับวิ่งไปเชือดนะครับเจอทางตรงนะครับพยายามวิ่งไปนะครับสไลด์ได้ก็สไลด์ไว้เพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้านิ่งนะครับหรือถ้าเราเจอทางแคบนะครับตรงนี้เป็นโอกาสของคนใช้มีดเลยเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งบางทีเขาไม่รู้ว่าเราโผล่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเคลื่อนไหวได้รวดเร็วนะครับโอกาสที่เขาจะระมัดระวังจะยากทีนี้ถ้าเกิดสมมติถ้าเราฟันเขาไม่โดนนะครับผมหรือว่ามีศัตรูอยู่ข้างหลังอย่าเพิ่งวิ่งกลับไปนะครับพยายามตีวงไว้นะครับหรือว่าวิ่งอ้อมสิ่งกีดขวางไว้เพื่อให้สิ่งกีดขวางมันคอยคอยป้องกันเชือดอีกรอบนะครับเห็นไหมฮะการใช้มีดนะครับจะทำให้เราสามารถวิ่งแบบนี้ได้เชือดอีกแล้วนะครับ ยิงไม่โดนไม่เป็นไรนะครับได้ยินเสียงป้องแป้งป้องแป้งวิ่งหนีก่อนนะครับอาจจะมีระเบิดมีอะไรไว้นะครับแล้วก็โหมดนี้มันเป็นโหมดที่ให้เราเก็บแท็กนะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายเราหรือว่าฝ่ายศัตรูนะครับถ้าเกิดใครตายแล้วมันก็จะมีแท็กร่วงลงมานะครับก็เก็บไว้เพื่อทำคะแนนนะครับแล้วเราก็วิ่งไปเลยนะครับเห็นไหมฮะพยายามวิ่งไปอย่าเป็นเป้านิ่งนะครับมองแผนที่เอาไว้นะครับถ้าแผนที่หรือว่าตัว setting ต่างๆนะครับถ้าเกิดมันไม่คุ้นมือลองปรับตั้งค่าสักหน่อยนะครับเพื่อให้เราชินนะครับไม่มีแบบที่ดีที่สุดนะครับมันอยู่ที่มือของเราแล้วก็ขนาดของอุปกรณ์ที่เราใช้เล่นนะครับอย่างบางคนเล่นในมือถือหรือว่าบางคนเล่นในอุปกรณ์อะไรอย่างเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราปรับให้เราชินมือนะครับแล้วเราก็วิ่งไปนะครับ อ่านะครับวิ่งไปวิ่งไปนะครับผมคอยสไลด์ไว้เป็นระยะนะครับบางช่วงถ้าเกิดเราไม่เจอศัตรูเราก็ลองฝึกการวิ่งการสไลด์ก็ได้นะครับผมทีนี้ถ้าเรามีโอกาสในการใช้อาวุธพิเศษกดใช้เลยนะครับโดนไม่โดนไม่เป็นไรนะครับผมกดใช้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการใช้อาวุธพวกนี้นะครับมันก็เหมือนเราได้เปรียบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติถ้าเรายังใช้ไม่ชำนาญไม่เป็นไรนะครับหรือว่าบางทีด้วยช่วงเวลาเสี้ยวเวลานั้นนะครับบังเอิญฝ่ายตรงข้ามเขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่านะครับก็ไม่เป็นไร อาวุธพิเศษนะครับปล่อยโดรนออกไปนะครับ วิ่งต่อนะครับวิ่งต่อ เราเห็นจุดแล้วนะครับจุดแดงนะครับอ่าก็แก๊กก็แก๊กนะครับวิ่งหนีก่อนนะครับหนีหนีหนีนะครับเวลาได้ยินเสียงระเบิดก็อย่าเพิ่งไป อะไรนะครับพยายามวิ่งหนีออกจากบริเวณนั้นให้ไกลที่สุดนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเชือดนะครับไปต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับพยายามอย่าหยุดวิ่งนะครับ เจอแล้วนะครับเราเจอเหยื่อแล้วเชือดนะครับแบบนี้การเล่นมีดนะครับมันก็จะช่วยในการวิ่งอย่างนี้นะครับบางครั้งเราโดนยิงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดเรา control มุมกล้องแล้วก็การเคลื่อนไหวได้ดีพยายามอยู่ออกมาให้ห่างที่สุดนะครับโอกาสที่เขาจะยิงโดนเราซ้ำจนเราตายก็จะลดลงนะครับงั้นเราก็วิ่งแบบนี้นะครับนะครับพอมีโอกาสก็ใช้อาวุธพิเศษนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครตามเรามาละนะครับ แล้วเราก็ใช้อาวุธต่อเลยนะครับของผมมักจะใช้อาวุธติดกันสองอันแล้วก็เก็บโดรนไว้อันหนึ่งเอาไว้สำหรับยิงนะครับเพราะว่าเพิ่งเลเวลไม่เยอะของมันก็ยังไม่เยอะอะไรนะครับอันนี้ก็ของเดิมๆที่มีให้เวลาใช้อาวุธพวกนี้นะครับก็เหมือนใช้ปืนเราก็ต้องไปเก็บแท็กนะครับอ่าแล้วเราก็วิ่งต่อนะครับดูเหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆนะครับอ่าเชือดนะครับแล้วเราก็ไปต่อนะครับวิ่งไปวิ่งไปนะครับสไลด์เอาไว้นะครับจะได้ไม่โดนยิงง่ายๆนะครับอย่าตกเป็นเป้านิ่งนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคนนะครับเขามาจากจุดไหนบ้างนะครับผมแล้วก็วิ่งไปนะครับเจอแท็กก็เก็บไว้นะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เพียงเท่านี้นะครับเราก็ชนะแล้วเราก็ได้ MVP เลยเห็นไหมครับผมทีนี้สิ่งสำคัญกว่านั้นนะครับก็คือเราไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมจริงๆแล้วเราชนะเพราะทีมของเรานะครับงั้นเราก็อย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อนๆของเราด้วยนะครับถึงแม้พวกเราจะไม่รู้จักกันเพราะว่าผมเล่นโดยที่ไม่ได้เปิดไมค์ไม่ได้เปิดลำโพงอะไรเลยนะครับส่วนคนที่อยู่ในทีมเราก็แรนดอมสุ่มมานะครับระบบก็จัดมาให้นะครับงั้นเราก็กดไลค์ชมเชยพวกเขานะครับแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสักหน่อยนะครับผมมันทุกๆครั้งที่ผมเล่นเสร็จก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับผม หลังจากนี้นะครับผมก็จะออกจากโหมดนะครับที่ผมเล่นนะครับแล้วผมก็จะกลับมาดูสถิติที่ผ่านมานะครับว่าผมเล่นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองมาดูสถิติกันนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้คลิปแรกที่ผมลงไว้นะครับผมก็เพิ่งหัดเล่นเองส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับที่เล่นต่อจากครั้งที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสถิติที่ผมลงไว้นะครับมันก็คือตัวที่ผมเพิ่งหัดเล่นเลยวันนี้เพิ่งวันที่หกเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหัดตามได้เลยนะครับเกมมันยังชวนให้ผมไปรีวิวอยู่เลยนะครับว่าให้ดาวจากการดาวน์โหลดใน Store นะครับเห็นไหมฮะ อ่านี่แหละครับผม MVP ของแมตช์ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ผมลงข้อมูลเอาไว้นะครับมันก็เปิดสาธารณะไว้เพื่อนๆก็สามารถ add friend มาได้นะครับเราจะได้มาเล่นเกมด้วยกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เพิ่งหัดเล่นทำตามได้เลยนะครับผมผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมเพิ่งหัดเล่นไปนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังตามทันกันนะครับส่วนวันหนึ่งถ้าเพื่อนๆเก่งมากๆเลยจนเป็น pro player โอ้โหผมโคตรดีใจเลยนะครับแปลว่าเยี่ยมเลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยโหลด Call of Duty Mobile มานะครับก็อย่าลืม add มานะครับใส่โค้ดมานะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ